จะเป็นยังไงเมื่อเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าต๊อกต่อยดวงซวยต้องตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมแถมยังไปพัวพันกับแก๊งอาชญากรรมในคุกอีกสวัสดีครับพบกับแชมป์สตูดิโอวันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญของทาง Netflix เรื่อง Trouble ผิดที่ผิดทางหนังปี สองพันยี่สิบสี่ นำแสดงโดยฟิลิป แบล็ก เอมี่ เดซิสมอน และเอวา เมลาเดอร์ หนังเริ่มต้นที่คนกลุ่มหนึ่งกำลังลักลอบซื้อขายสินค้าผิดกฎหมายกันที่ร้านอาหาร ซึ่งผู้ขายก็เล่นแง่ คือให้ผู้ซื้อโอนเงินเต็มจำนวนมาก่อน แล้วเดี๋ยวลูกน้องจะนำสินค้าที่เหลือจากในรถขึ้นมาให้ โดยทั้งหมดไม่รู้เลยว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจแอบดูอยู่ หลังผู้ซื้อโอนเงินให้ หัวหน้าก็สั่งให้เหล่าเจ้าหน้าที่บุก ซึ่งก็จับกุมทั้งหมดได้อย่างไม่ยากเย็น ส่วนทางด้านลูกน้องที่เฝ้าสินค้า มันถูกเจ้าโมงลอบเข้ามาทำร้ายทว่าขณะเจ้าโมงกำลังขนสินค้าขึ้นรถตนเอง ก็พบชายใส่หมวกที่จอดรถอยู่ลานจอดรถเดียวกันมาเห็นเข้า แถมยังอัดวิดีโอเอาไว้อีก ก่อนหน้านี้ไม่นานนัก ขณะคอนนี่นำเครื่องบินลงจอดก็พาท่าทำเครื่องบินตก ทำให้เขาหัวเสียมาก ส่วนเราก็ได้รู้ เขากำลังเล่นเกมจำลองการบินอยู่ ด้านคอนนี่ ระหว่างพาลูกสาวไปแวะเอาชุดพละที่บ้านอดีตภรรยา ลูกสาวก็บอกอยากได้ม้าเป็นของขวัญวันเกิดเขาได้ยินอย่างนั้นก็เครียด เนื่องจากไม่มีเงินซื้อให้ เมื่อคอนนี่ได้เจออดีตภรรยา สามีใหม่ของเธอที่เป็นนักบินก็กลับมาบ้านพอดี พร้อมบอกจะพาลูกสาวไปเที่ยวฟาร์มม้า คอนนี่ที่เกลียดสามีใหม่จึงไม่ยอมให้ไป ก่อนรีบพาลูกสาวออกมา โดยอ้างจะต้องรีบไปโรงเรียนด้านคอนนี่ โดยที่เป็นเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าต๊อกต่อย เงินเดือนน้อย เขาจึงของานเพิ่มกับเจ้าของร้าน เพราะต้องการนำเงินไปซื้อมาให้กับลูกสาว ซึ่งเจ้าของร้านก็รับปากจะหาจ็อบเสริมให้ครับ ก่อนเลิกงาน ขณะคอนนี่กำลังแนะนำหูฟังให้กับลูกค้าสาวคนหนึ่ง เพราะถูกใจเธอ เจ้าของร้านก็มาขัดจังหวะ เนื่องจากมีงานติดตั้งทีวีมาให้เขาทำ ระหว่างคอนนี่ติดตั้งทีวีรุ่นใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อภาพกับมือถือได้เจ้าของบ้านก็ขอตัวไปทำธุระข้างนอก ขณะคอนนี่กำลังอ่านคู่มือและฟังเพลงไปด้วย ก็เป็นเวลาเดียวกับที่ชายใส่หมวกหรือลูก้าที่เป็นสามีกับเจ้าของบ้านกลับมาที่บ้านพอดี ซึ่งลูก้าก็มีท่าทีร้อนรนเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเจ้าโมงที่ตามสะกดรอยลูก้าก็พุ่งมาเล่นงานลูก้าครับ เมื่อคอนนี่ setting ทีวีเสร็จก็เดินมาพบลูก้านอนหายใจโรยรินอยู่ เขาที่เข้าไปช่วยเลยได้ยินลูก้าพูดถึงมือถือตนเอง ทันใดนั้นคอนนี่ก็ได้ยินเสียงดังที่ห้องข้างๆ เขาเลยคว้าไขควงที่เจ้าโม่งใช้เล่นงานลูก้ามาป้องกันตัว ทว่าระหว่างที่เดินไปดู คอนนี่ก็ถูกลอบเล่นงานจนสลบไป แล้วภาพก็ตัดมาที่คอนนี่ถูกพามาที่สถานีตำรวจเนื่องจากถูกสงสัยว่าเป็นคนร้ายเพราะเจ้าของบ้านหรือภรรยาของลูก้ากลับมาเห็นเขาถือไขควงที่ใช้เล่นงานลูก้าอยู่พอดีขณะคอนนี่ถูกสอบสวนโดยเฮเลนกับเจ้าหน้าโหดก็พบสาวที่ซื้อหูฟังหรือไดอาน่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและมาร่วมสืบสวนเขาด้วยซึ่งเขาก็เล่าเรื่องให้ทุกคนฟังตามความจริงทว่าเล่าได้ไม่ทันไรทนายก็มาพอดีจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ศาลตัดสินจำคุกคอนนี่เป็นเวลาสิบแปดปีข้อหาฆาตกรรมลูก้าแล้วขณะเขาเดินเข้าห้องขังแบบงงๆอยู่นั้นเจ้าขี้คุกคนหนึ่งก็แนะนำให้เล็งตรงลูกกระเดือกในเวลาต่อมาอดีตภรรยาและลูกสาวก็มาเยี่ยมคอนนี่เพื่อนำภาพของลูกสาวมาให้ตามที่เขาขอทว่ารูปที่ได้ก็ดันติดสามีใหม่มาด้วยเขาเลยฉีกหน้าสามีใหม่ทิ้งแล้วนำไปติดไว้ที่ห้องโดยไม่ลืมบอกลูกสาวว่าเขาจะได้ออกจากคุกเร็วๆนี้เพราะกำลังทำเรื่องยื่นอุทธรณ์อยู่วันรุ่งขึ้นคอนนี่ก็แอบไปได้ยินนักโทษคือเจ้างอกที่เหมือนเป็นหัวหน้ากับเจ้าโลนทะเลาะกันอยู่ที่ห้องซักผ้าเรื่องที่เจ้าโลนไปเล่นงานเจ้าผมยาวจนบาดเจ็บซึ่งเจ้าโลนก็อ้างเป็นเพราะเจ้าผมยาวแอบใช้อุโมงค์ที่พวกเราแอบขุดหลบหนีไปหาสาวเจ้างอกจึงโมโหยิ่งกว่าเดิมเพราะเจ้าผมยาวคือนักบินซึ่งจำเป็นต่อแผนหลบหนีในอีกสามวันข้างหน้าส่วนคอนนี่ก็ได้รู้อุโมงค์ที่พวกนั้นพูดถึงอยู่หลังเครื่องซักผ้าหรือตรงที่เขายืนอยู่ในเวลาต่อมาเมื่อคอนนี่มาพบทนายก็พบข่าวร้ายเรื่องทนายยื่นอุทธรณ์ไม่ผ่านเขาเลยพูดถึงมือถือของลูก้าเนื่องจากเดาหลักฐานอาจอยู่ในนั้นแต่ทนายก็บอกในที่เกิดเหตุไม่มีใครพบมือถือของลูก้าเลยทำให้เขาหมดหวังแต่พอทนายบอกให้เขากลับไปทำงานซักรีดเขาก็นึกอะไรขึ้นมาได้ด้านคอนนี่เขาตัดสินใจใช้อุโมงค์หลบหนีออกไปด้านนอกเพื่อหามือถือของลูก้าโดยหวังว่าถ้าหาเจอมันอาจทำให้เขาหลุดคดีซึ่งสถานที่ที่แรกที่เขาจะไปหาก็คือบ้านของลูก้านั่นเองหลังคอนนี่ลอดอุโมงค์เปลี่ยนชุดแล้วโผล่มายังสถานีรถไฟใต้ดินเขาก็ไปที่บ้านของลูก้าทว่าขณะรื้อค้นข้าวของภรรยาของลูก้าก็กลับมาจากงานศพพอดีเมื่อภรรยาของลูก้าเจอคอนนี่ก็ตรงเข้าไปทำร้ายเนื่องจากเขาคือฆาตกรเขาจึงพยายามอธิบายว่าตนบริสุทธิ์และที่มาก็เพื่อหาหลักฐานมัดตัวฆาตกรตัวจริงซึ่งคาดว่าอยู่ในมือถือของลูก้าส่วนไดอาน่าก็รายงานเฮเลนว่าที่ลูก้าถูกสังหารอาจเกี่ยวโยงกับคดีที่เจ้าหน้าที่บุกถล่มการลักลอบซื้อสินค้าผิดกฎหมายเมื่อตอนต้นเรื่องเนื่องจากลูก้าทำงานใกล้ๆร้านอาหารเฮเลนรู้อย่างนั้นก็บอกจะลองสืบดูหลังคอนนี่อธิบายให้ภรรยาของลูก้าฟังอยู่นานหล่อนก็เริ่มเอะใจเพราะมือถือของลูก้าหายไปจริงๆหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเขาเลยบอกถ้าหล่อนหาเจอให้โทรบอกเขาด้วยเพราะในชุดที่เปลี่ยนมีมือถืออยู่เครื่องหนึ่งพอดี เมื่อคอนนี่กลับมาถึงห้องซักรีด เจ้าโลนที่อยู่ในห้องพอดีเลยเห็นเข้าและสงสัยว่าเขาแอบใช้อุโมงค์คอนนี่ที่กลัวเลยไปหลบอยู่ในเครื่องซักผ้าเจ้าโลนที่โมโหเลยเล่นงานเขาด้วยการเปิดเครื่องแล้วออกมาจากห้องอย่างสบายใจ ด้านเจ้าโลนเมื่อเจอเจ้าหงอกก็โดนบ่นว่าห้ามทำอะไรให้เป็นเป้าสายตาช่วงนี้ทันใดนั้นเจ้าโลนก็ขวาตาไปเห็นรูปในห้องคอนนี่ที่ฉีกหน้าสามีใหม่ออกเลยเข้าใจผิดคิดว่าคอนนี่เป็นนักบินดังนั้นเจ้าโลนเลยรีบไปช่วยคอนนี่ครับจากนั้นภาพก็ตัดมาที่เจ้าหงอกและเจ้าโลนเรียกคอนนี่มาคุยเนื่องจากอยากให้เขามาเป็นนักบินคนใหม่ แม้คอนนี่จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไรแต่ก็ต้องเอออตามเพราะไม่อยากถูกพวกมันอัดรุ่งขึ้นหลังภรรยาของลูก้าหามือถืออยู่นานในที่สุดก็หาเจอแต่ขณะนำไปชาร์จแบตก็พบเฮเลนมาหาซึ่งที่หล่อนมาก็เพื่อบอกไม่พบอะไรคืบหน้าและคดีก็ปิดไปแล้วทันใดนั้นมือถือก็ติดแล้วเชื่อมต่อกับทีวีภาพในมือถือเลยโชว์ขึ้นมาภรรยาเลยได้เห็นลูก้าอัดวิดีโอตอนเจ้าโมงจัดการกับลูกน้องในลานจอดรถซึ่งเจ้าโมงนั้นก็คือเฮเลนนั่นเองไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ขณะเฮเลนถามกับภรรยาถึงมือถือลูก้าที่หายไปก็สังเกตภรรยามองแต่ทีวีเธอเลยหันไปมองทว่าวิดีโอก็จบพอดีเฮเลนเลยไม่เห็นอะไรส่วนภรรยาที่รู้คนร้ายคือเฮเลนก็ตกใจแต่ก็พยายามเก็บอาการพร้อมบอกถ้าเจอมือถือเมื่อไรจะโทรบอกเฮเลนทันทีส่วนเฮเลนที่จับอาการผิดสังเกตของภรรยาได้ก็โทรบอกเจ้าหน้าโหดให้ดักฟังมือถือของภรรยาด้วยหลังเฮเลนกลับไปภรรยาของลูก้าก็เก็บข้าวของลงกระเป๋าจากนั้นก็โทรบอกคอนนี่ว่าเธอเจอมือถือแล้วรวมถึงรู้ฆาตกรคือเฮเลนสักพักก็นัดเจอกันที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งที่มีผู้คนพลุกพล่านตอนนี้เลยขณะคอนนี่จะลอบใช้อุโมงค์เพื่อไปหาภรรยาของลูก้าเจ้าหงอกก็เรียกเขามาเพื่อบอกจะหนีออกจากคุกตอนนี้ซึ่งเขาก็ไม่กล้าขัดเลยต้องเอออทำตามที่เจ้าหงอกสั่งหลังเจ้าหงอกกดสัญญาณเตือนไฟไหม้ทั้งหมดก็หลบหนีออกไปทางอุโมงค์ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังวุ่นวายซึ่งก็หลบหนีได้โดยง่ายจนมาถึงรถตู้ที่จอดเตรียมไว้ส่วนเจ้าหน้าโหดก็มารายงานเฮเลนว่าภรรยาของลูก้าได้โทรไปหาใครบางคนเมื่อเฮเลนรู้ว่าภรรยาโทรไปนัดเจอกับคอนนี่รวมถึงรู้แล้วว่าเธอเป็นฆาตกรก็รีบไปที่จุดนัดพบส่วนคอนนี่ที่เป็นคนขับรถเมื่อเห็นภรรยาของลูก้ายืนรออยู่ที่หน้าร้านอาหารก็แกล้งทำเป็นขับรถชนรถบัสที่จอดอยู่จากนั้นก็ฉวยจังหวะที่ทั้งหมดทะเลาะกันแอบแวบไปหาภรรยาของลูก้าหลังคอนนี่ได้มือถือมาแล้วก็พบเฮเลนมาที่นี่พอดีเขาเลยรีบวิ่งหนีซึ่งก็โชคดีที่ได้เจ้าโล้นกับเจ้าหงอกขับรถมาช่วยและไม่ได้สงสัยอะไรเนื่องจากเขาอ้างว่าไปหาแม่แรงขณะคอนนี่แอบส่งข้อความบอกทนายว่าได้มือถือมาแล้วเจ้าโลนก็พบเฮเลนตามมาไล่ล่าเจ้าโลนเลยยิงล้อรถจนเฮเลนตามไม่ทันเฮเลนที่เจ็บใจเลยวิทยุขอกำลังเสริมเมื่อคอนนี่มาถึงสนามบินก็ได้เจอแฟนสาวของเจ้าหงอกที่ได้จัดเตรียมเครื่องบินไว้ให้ ซึ่งเจ้าหงอกก็เร่งให้คอนนี่ขับเครื่องบินเพื่อพาหนี เขาเลยแกล้งนำเครื่องขึ้นบิน แต่จริงๆคือพาวิ่งไปตามรันเวย์ และพอเห็นพวกนั้นเผลอก็รีบหนีออกไปทางหน้าต่าง เจ้าหงอกเห็นอย่างนั้นเลยรีบวิ่งตามเช่นเดียวกับเจ้าโลน ส่วนเฮเลนพร้อมเหล่าเจ้าหน้าที่ก็มาถึงที่สนามบินนี่เช่นเดียวกัน ด้านคอนนี่เขาวิ่งไปที่ห้องพักผู้โดยสาร ซึ่งก็พบทนายรออยู่ เพียงแต่มีกระจกกั้น ดังนั้นเขาเลยอ้อมไปอีกทางทว่าเจ้าหงอกก็ตามมาทันพอดี แต่จังหวะที่มันกำลังจะยิงคอนนี่ เจ้าหน้าที่ก็บุกมารวบตัวมัน คอนนี่เลยได้โอกาสวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่ง หลังคอนนี่หลบหนีมาได้ ก็พบเจ้าโหลนกำลังขู่ให้สามีใหม่ไปขับเครื่องบินแทน เขาเลยใช้ขวดที่ขโมยมาฟาดหัวมัน แต่มันก็ไม่เป็นอะไร เขาเลยซัดตรงลูกกระเดือกของมันแทน สุดท้ายเลยช่วยสามีใหม่เอาไว้ได้ เมื่อคอนนี่วิ่งมาเจอทนาย เฮเลนกับไดอาน่าก็มาเจอเขาเข้าพอดี ซึ่งเฮเลนก็ยิงเขาโดยไม่ลังเล พร้อมทำทีเป็นเข้าไปจับกุม เพียงแต่จริงๆคือแอบหยิบมือถือของลูก้าไปต่างหากหลังเรื่องราวทุกอย่างจบลง ไดอาน่าก็รายงานหัวหน้าว่าเรื่องนี้มีจุดผิดสังเกตอยู่เต็มไปหมด ตั้งแต่สินค้าผิดกฎหมายหายไป เพราะดูจากยอดเงินที่โอนซื้อขาย ซึ่งเธอก็เดาลูก้าคงเป็นคนได้ไป ส่วนคอนนี่ก่อนหมดสติก็เอาแต่พูดถึงมือถือ เพียงแต่เขาไม่มีมือถืออยู่กับตัว แถมทนายของเขาก็อยู่ที่นั่น ดังนั้นเลยขอสอบปากคำคอนนี่ที่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล เฮเลนที่อยู่ด้วยจึงตวาดใส่ว่าเธอไม่มีสิทธิ์อีกอย่างคดีก็ปิดไปแล้ว ซึ่งหัวหน้าก็ยืนยันตามนั้น ส่วนเฮเลนหลังคุยกับใครบางคนก่อนนำมือถือของลูก้าไปทำลาย ขณะคอนนี่นอนพักอยู่ที่โรงพยาบาล อดีตภรรยากับลูกสาวก็มาเยี่ยม ซึ่งลูกสาวก็บอกเธอไม่ต้องการม้าแล้ว เพราะไม่ต้องการให้เขาทะเลาะกับสามีใหม่ ที่ต้องการจะซื้อม้าให้ลูกสาว นั่นเลยทำให้เขาสงสารลูกมากด้านคอนนี่ขณะอยู่ในอาการสลึมสลือเพราะโดนให้ยาระงับอาการปวด ก็เป็นเวลาเดียวกับที่เฮเลนลอบเข้ามาในห้องคนไข้เพื่อสังหารคอนนี่ แต่จังหวะที่จะฉีดสารพิษให้คอนนี่ ไดอาน่าก็เข้าห้องมาพอดี เฮเลนเลยรีบไปหลบยังห้องน้ำ ด้านไดอาน่าเธอพยายามถามเรื่องคดีกับคอนนี่ แต่เขาที่มึนๆอยู่เลยตอบอะไรไม่รู้เรื่อง เธอเลยจะกลับมาวันหลังส่วนคอนนี่ก็รวบรวมแรงดึงเสาให้น้ำเกลือล้มลง เธอเลยได้เห็นมีคนจะฉีดสารพิษสังหารคอนนี่ ดังนั้นเลยสำรวจไปรอบๆ แล้วก็โดนเฮเลนลอบเข้ามาเล่นงาน เมื่อเฮเลนขโมยอาวุธมาจากไดอาน่าได้ ก็ใช้อาวุธของไดอาน่ายิงที่ไหล่ตัวเอง เพื่อป้ายความผิดให้ไดอาน่า ตำรวจที่เฝ้าได้ยินเสียงปืนเลยลุดเข้ามาดู ทว่าก็ถูกเฮเลนยิงจนเสียชีวิตขณะเฮเลนรวบรวมแรงจะยิงไดอาน่า คอนนี่ที่พอจะได้สติก็แอบหยิบลูกกุญแจมาไขกุญแจมือให้ตัวเอง จากนั้นก็ใช้อุปกรณ์การแพทย์ฟาดหัวเฮเลนจนล้มลงไป ไดอาน่าเลยได้จังหวะพาคอนนี่หลบหนีมาได้ด้านไดอาน่าเมื่อเห็นตำรวจดักเส้นทางหนีก็จอดรถทิ้งไว้ข้างทางจากนั้นก็โทรอธิบายเรื่องราวทั้งหมดกับหัวหน้าแต่หัวหน้าก็ไม่เชื่อเธอเธอเลยปามือถือทิ้งเพื่อกันโดนสะกดรอยส่วนคอนนี่เมื่อได้ยินเธอพูดถึงที่ซ่อนตัวก็คิดอะไรขึ้นมาได้ในเวลาต่อมาคอนนี่ก็พาไดอาน่ามาซ่อนตัวอยู่ในโกดังร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เขาเป็นพนักงานเธอเลยได้รู้ข่าวว่าตอนนี้เฮเลนออกหมายจับเธอฐานเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับคอนนี่นั่นจึงทำให้เธอรู้สึกแย่ส่วนเจ้าโลนที่ยังรอดก็ได้เห็นข่าวนี้เช่นกันรุ่งขึ้นคอนนี่ก็ลุกขึ้นมาโกนคิ้วเพื่อแปลงโฉมเนื่องจากอีกไม่นานเจ้าของร้านจะเข้ามาที่โกดังแล้วพอเขาเห็นทีวีรุ่นใหม่ที่ติดตั้งให้บ้านของลูก้าเขาก็คิดอะไรขึ้นมาได้ด้านคอนนี่เขาพาไดอาน่ามาที่บ้านของลูก้าเนื่องจากทีวีรุ่นใหม่มี memory ในตัววิดีโอหลักฐานจึงยังอยู่ในเครื่องทำให้ทั้งคู่ดีใจมากที่หลักฐานยังอยู่แต่จะให้แกะฮาร์ดไดรฟ์ไปก็ไม่ได้ดังนั้นทั้งคู่เลยยกทีวีไปให้ทนายดูทว่าทนายก็ดันไม่อยู่สำนักงานแถมเลขาก็ไม่ยอมบอกว่าทนายอยู่ที่ไหนเมื่อไดอาน่าข่มขู่เลขาจนรู้ทนายอยู่ที่โรงแรมรุกทั้งคู่ก็เดินทางไปที่นั่นจึงได้เห็นทนายแอบนัดพบกับเฮเลนทั้งคู่เลยได้รู้เฮเลนกับทนายร่วมมือกันหลังคอนนี่เห็นเฮเลนกับทนายเข้าไปในห้องห้องหนึ่งคอนนี่กับไดอาน่าก็แอบหยิบคีย์การ์ดของแม่บ้านแล้วลอบเข้าไปในห้องห้องนั้นจนคอนนี่ได้เห็นทนายและเฮเลนกำลังขายสินค้าผิดกฎหมายให้กับชายคนหนึ่งไดอาน่ารู้อย่างนั้นก็รีบโทรแจ้งตำรวจทันทีขณะเฮเลนกำลังทำการเจรจาหัวหน้าก็โทรมาบอกว่ากำลังไปจับคอนนี่และไดอาน่าที่โรงแรมลุกหล่อนรู้อย่างนั้นก็ตกใจดังนั้นเลยรีบลงไปบอกเจ้าหน้าโหดกับทีมจับกุมทีมมาถึงพอดีให้ตามหล่อนมายังตึกข้างๆแทนโดยอ้างว่าได้ข้อมูลมาใหม่เพื่อถ่วงเวลาให้ทนายซื้อขายสินค้าและหลบหนีออกมาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะบุกจับกุมส่วนคอนนี่กับไดอาน่าเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังบุกมาที่นี่ก็จะนำทีวีหรือหลักฐานไปให้ทว่าจู่ๆเจ้าโลนก็โผล่มาเพราะดักฟังวิทยุตำรวจแถมยังยิงทีวีจนหน้าจอพังด้านเจ้าหน้าโหดเมื่อขึ้นมายังตึกข้างๆตามที่เฮเลนบอกก็หันไปเห็นคอนนี่อยู่ที่โรงแรมลุกดังนั้นเลยสั่งให้ทีมจับกุมรีบบุกไปที่นั่นขณะเจ้าโลนจะยิงคอนนี่เจ้าหน้าโหดพร้อมเจ้าหน้าที่ก็บุกมาช่วยคอนนี่กับไดอาน่าเอาไว้ได้ทั้งคู่เลยได้โอกาสหนีซึ่งคอนนี่ก็ไปเจอทนายที่ได้เงินมาจากการขายสินค้าผิดกฎหมายเข้าพอดีเขาเลยจะจับมันเพื่อให้มันคายแผนการทั้งหมดเขาจะได้กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ส่วนไดอาน่าที่ถูกจับกุมก็บอกหัวหน้าทั้งหมดเป็นแผนการของเฮเลนและทนายต่างหากส่วนหลักฐานทั้งหมดนั้นดันอยู่ในทีวีที่พังเพราะโดนยิงเมื่อคอนนี่ไล่ล่าทนายจนทันก็พบมันพกอาวุธมาด้วยแต่ยังไม่ทันที่มันจะได้ยิงเจ้าหน้าที่ก็บุกมารวบตัวทนายไป ทิ้งคอนนี่ไว้ให้ยืนงงๆอยู่ตรงนั้นด้านคอนนี่เมื่อได้สติก็คว้ากระเป๋าเงินแล้วจะเดินออกจากโรงแรมทว่าก็เจอเจ้าโลนเข้าเขาเลยโยนกระเป๋าเงินให้มันพร้อมบอกเราเจ้ากันแล้วนะเจ้าโลนที่ได้เงินเลยไม่ติดใจอะไรอีกเมื่อเฮเลนเห็นทุกคนถูกจับกุมก็ทำเป็นตีเนียนเดินเข้ามาร่วมทีมไดอาน่าที่เห็นหล่อนเลยจะเผยความจริงทั้งหมดเฮเลนรู้อย่างนั้นก็ช็อตไดอาน่าจนสลบไปส่วนคอนนี่ที่แอบมาเห็นก็หยิบซากทีวีแล้วแอบไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำการเชื่อมต่อทีวีกับจอภาพทุกตัวในโรงแรมขณะเฮเลนกำลังลงลิฟต์พร้อมพูดแก้ตัวกับหัวหน้าก็เป็นเวลาเดียวกับที่คอนนี่เชื่อมต่อสัญญาณภาพได้พอดีดังนั้นหัวหน้าเลยได้เห็นวิดีโอที่เป็นหลักฐานหัวหน้าเลยทำการจับกุมเฮเลนหลังเรื่องราวทุกอย่างจบลงภาพก็ตัดมาที่ลูกสาวกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนๆทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงม้าพร้อมๆกับที่คอนนี่ที่ตอนนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ได้ขี่ม้าที่ยืมมาจากไดอาน่ามาทางนี้ทว่าก็เบรกไม่อยู่จนเกือบชนเด็กๆเขาเลยโดนเหล่าผู้ปกครองบ่นยกใหญ่และดูเหมือนตอนนี้คอนนี่กำลังแอบปิ๊งกับไดอาน่าอยู่สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าดวงซวยที่ต้องตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมเขาที่อยากเห็นหน้าลูกเลยร่วมมือกับพวกขี้คุกแหกคุกออกมาเพื่อหาหลักฐานว่าตนเองเป็นผู้บริสุทธิ์โดยได้รับการช่วยเหลือจากตำรวจสาวชื่อไดอาน่าซึ่งสุดท้ายเขาก็ทำได้สำเร็จก็จบแล้วนะครับกับหนัง Trouble หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดหนึ่ง คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ